ไซเลนเซอร์มึงอะ
ต้องเล่นไซเลนเซอร์ร้อยอินดีถ้างี้ไม่ได้ร้อยอินกูไม่นอน
มึงมึงอย่าลากกูไปด้วยดิไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> พวกนี้ต้องเป็นศพลูกไอ้สัตว์ ยุงมันมีอายุเท่าไหร่นะกี่วันนะ
น่าจะเดือนหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ย แต่ถ้ามันโดนกูตบมันไม่ถึงเดือนป่าวะ
<laughs> ทำไมกูถึงรู้รู้ไหมเพราะมันมีอยู่ตัวหนึ่งในห้องกูเนี่ยมันไม่ตายสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยกูตบมันไม่ได้เลย
ทำไมวะ <laughs>
กูรอมันตายนานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูเลิกพยายามที่จะตบไปแล้ว
ฆ่าได้ไหมเนี่ย
เวลหนึ่งมันไม่มีมันไม่มีระเบิดแต่นั่นใช่ไหม เฮ้ยเชี่ย
ไม่มีไม่มี
ยิงไกลไหม อุ้ยขาดอีกสองทีว่ะ มาเดี๋ยว
กูกูต้องพัก
มาเดี๋ยว
กูต้องพักก่อนนะ
บัดบิงบัดบูมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยของแท้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยต้นเกมมึงก็ต้องแพ้ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนไปเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
คีบก็อยากได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เชี่ยอยาก คอมโบกูเหรอ ตาย ตายปะวะเอาเอาเดินกลับมาอย่างงี้ เรียบร้อย บวกสอง เชิญครับน้องเทชชี่
จะได้รองเท้าริมมานาปะหรือว่า
ใคร
มึงออกออกอะไรต่อ
ออกซอยอิน
โอเค ต้นตีน
<laughs> มันเป็นสูตรกูเลยด้วย เชี่ยเดินไม่ทัน
เฮ้ยซิชี่ซิชี่
เห็นแล้ว โอ้ยเชี่ยโอ้ยโดนโซนว่ะ ตัวไหนก็ได้ตอนเนี้ย กูหลบ อะไรมึง เฮ้ยเห็นเหรอ เฮ้ยเห็นได้ไง ถ้ามันเข้ามาใกล้มึงแง้นมาเลยนะไปเลยแง้น ดันป้อมนี้ให้
เงินทอง
ไม่ ไม่ไม่ดันละ เว้ยเฮ้ยปันเอเอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไม่เอาเอเอไว้
ตัวนู้นจะตายอะดิ โอ้ยเหี้ยมันอะไรกับกูวะ
เอาเฮีย ตัวปลอมตัวปลอม เชียร์รอบนี้ไวเว้ยบวกแปดแล้วเพื่อน
สโลมัน
ไม่มี เฮ้ยติดคลิป มาดิ กี่ทีวะเนี่ย โอ้ โอ้ ในเวลาตามล่าอินยัง
กูจะได้บิง
มีเงียนเงียนว่าเงียนเงียน
มีมี
สองตัวเลย เชียไม่มีอันติว่ะ สไนเปอร์
Mega kill. Killing spree. A dominating performance.
เยี่ยมกูด เออเช็คกี้ โอ้เอลิสนี่มันแสบว่ะ แม่งเดินไปเลยแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเฮ้ย มองไม่เห็นละ ตีไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
Killing spree. Double kill.
อุ้ย พี่ระเบิดเต็มป่าเลย
They're unstoppable?
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเข้าไปไม่ได้ไอ้สัส ไอ้นุ่ม
สไนเปอร์ฟรีจัด
เฮ้ยฟรีอิน
Killing spree. Dominating, I guess.
เอ๊ะ
โอ้
ลิสมันไม่มีอันติ
ไม่มีอะไรแล้วตีเด
เป็นการตายที่คุ้มค่าเพราะกูบวกสี่ อีกนิดเดียวก็ร้อยละ
นิดเดียวนะ ชี่
ตัวไหนอะกูไม่รู้ว่ามันตัวไหนดิ
นี่ไง
เอาเฮ้ยโดนตัวจริงเฉยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย สุ่มล้วนๆเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ไปเร็วเอา สวยงาม อุ้ย เอ้ามันโดดข้ามเว้ย
Killing spree.
เพียวอยู่ไหน
Double kill.
โดนดิสอาร์มว่ะโอ้โห จะโดนเหยียบไหมนะ ไม่กล้าตีอ่ะ
ไม่ต้องตีเวย
ให้อภัยให้ไฟกูด้วย เขียนไปตรงกลางหมดแล้วไอ้สัตว์ เฮียแล้วกูลงเลยกูคิดถูกคิดผิดเนี่ย ไม่ลงไม่ลงล้อเล่นตัวเอง มันดีมากเพื่อน โอ้ย
หัวเหี้ย
A dominating performance.
เฮ้ยกูอยู่ไหนดีเนี่ยกูอยู่ตรงนี้มันจะรู้ไหม กูคือต้นไม้
<laughs>
<laughs>
Yes. Not a whisper.
จังหวะมันกำลังตายใจ
Mega kill.
ว้า ไก่ปูโอ้ย
เฮ้ย โอ้เรียบร้อย
เบาพี่ มาเลยมาเลย ไหนใครจะเป็นคนแรก กูเนี่ยแหละ เอ้ยอื้อหือ โอ้โหนิดเดียว
บี เคบี บี เค บี
เออเมื่อกี้ถ้ามี บี เค บี กูรอดเลยนะ สี่สิบแปดแล้วเว้ย เฮียพีเอลมึงฮึดหน่อยดิ สู้หน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
A dominating performance.
ไหนตัวจริงวะน่ะ
ไม่ตายโหงไปแล้ว
Killing spree.
กูไปเอาเฮ้ย เฮีย สัตว์เอ้ยแล้วกูวาร์ปมาแล้ว ไอ้เฮีย sorry bro
มาไปไหนอะ
ไอ้เฮียก็กูตอนแรกกูพิมพ์โลชาร์ดแล้วไอ้สัตว์แม่งก็โดนเปิดเลยแล้วกูวาร์ปไป โอ้ โอ้โห เหี้ยยิงไม่หยุดเลยไอ้สัตว์ขึ้นไงอะโอ้โห
มันมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวจริงอยู่นั่นน่ะ อู้หู เฮ้ยตีไม่ได้ โอ้ยไอ้เหี้ย รอดไหมวะเนี่ย กูสู้ได้นะแต่ขอขอ vision ก่อน เออมาดิ งัดมาเพื่อน เออ หกสิบแปด
เออ
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไม่ได้ยืนไอ้สัตว์โง่จริง น้อดีดก็ไม่เป็น ไอ้เหี้ยสไนนี่มันกันบ้านไม่ได้หรอกนะครับ โอ้โหแม่งไถหมดแม่งไถหมดแถวเลยสัตว์ โอ้ ไม่
Double kill.
เฮ้ย เอาวะ
<laughs>
สุดยอดสุดยอด โอ้ยโดนกระจก เรียบร้อย โอ้ย ไอ้เหี้ย อ้า
Killing spree.
แปดสิบแล้วไอ้สัตว์
โอ้ โกแทง เฮ้ยมันใบมาว่ะ อีกไม่ถึง
Dominating performance.
ว้าว แปดสิบสี่ โดนไม่ได้เวนเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงอย่าแจ้งจุดกูดิ แปดสิบแปด
Got it.
อีกสามตัว เฮ้ยมันตีไม่ได้ เฮ้ย ว้า
I hear the call once more.
เก้าสิบสอง ปัน หนึ่งร้อยว้า
ไอ้เหี้ยจบพอดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยในสุด
หนึ่งร้อย
โอ้ยจบสุดแล้ว ไอ้เหี้ยร้อยเป๊ะเลยนะไอ้สัส